ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิตกันนะคะ ซึ่งการแปลงในลักษณะแรกที่เราจะได้ทบทวนก็คือการเลื่อนขนานนั่นเอง การเลื่อนขนานคืออะไร การที่วัตถุนะคะย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งค่ะ อ่า เช่นตรงนี้นะ เป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งในระนาบเดียวกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเลื่อนขนานจุด M พิกัด สี่ ลบเจ็ด ไปทางซ้ายตามแนวแกน x ห้า หน่วย อ่า ไปทางซ้ายนะคะ ตามแนวแกน x ห้า หน่วย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตามแกน y แปด หน่วยนะคะ จงหาพิกัดที่เกิดจากการเลื่อนขนาน อ่า ก่อนอื่นเราไปดูในระบบพิกัดฉากก่อน เราจะมีแกนแนวนอนนะคะ ซึ่งเราแทนด้วยแกน x และแกนแนวตั้งค่ะ คือแกน y ค่ะ จะตัดกันที่จุดกำเนิดหรือจุดศูนย์ศูนย์นะคะ ดังนั้นจากตรงนี้ค่ะ ที่บอกว่าไปทางซ้ายตามแกน x ห้า หน่วย อ่า ไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นติดลบค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นแกน y นะคะ เลื่อนขึ้น ก็มีค่าเป็นบวกค่ะ เราจึงเอาพิกัดเดิมของจุด M ที่ได้นะคะ ก็คือพิกัด สี่ ลบเจ็ด ค่ะ ไปทางซ้ายตามแนวแกนนอน แกนนอนก็คือลบห้า ขึ้นบน แกนตั้งก็คือบวก บวกแปดนะคะ เราก็จะได้พิกัดของ M prime คือ สี่ ลบห้า ได้ลบหนึ่ง ลบเจ็ด บวกแปด ได้หนึ่ง แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆกันเลยทีเดียว อ่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ สามเหลี่ยม M O M N O มีจุดยอดนะคะ อยู่ที่ M เท่านี้ N เท่านี้ และ O เท่านี้ เลื่อนขนานไปทางขวา อ่า ทางขวาเราต้องรู้ก่อนนะ ตามแกนแนวนอนก็คือตามแกน x นะคะ แปด หน่วย ไปทางขวา แปด หน่วย และเลื่อนลงล่าง เลื่อนลงเป็นแกน y เนาะ เอาใหม่นะ ตรงนี้ x แล้วก็ y นะ ถ้าไปทางขวาเป็นบวกค่ะ ถ้าไปทางซ้ายเป็นลบ ถ้า y ข้างบนเป็นบวก ลงล่างเป็นลบค่ะ ดังนั้นจากที่บอกว่าไปทางขวา แปด หน่วยก็คือต้องบวก แปด ที่แกน x นะคะ และเลื่อนลงแต่ตามแกน y ก็คือลบแปด นั่นเอง อ่ะ ให้หาพิกัดของ m prime m ของเดิมคือลบห้า ศูนย์ แล้วเราก็ นำตรงนี้ไปใส่ ถ้าแกน x ก็คือบวกไปแปด ส่วนแกน y ลบแปดค่ะ จึงได้ m prime เป็น ลบห้าบวกแปดได้สาม ศูนย์ลบแปดได้ลบแปด นะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ไปดู n มั่งค่ะ n เป็นลบสี่ และห้า ซึ่งเวลาเลื่อนมันเลื่อนทั้งรูป เพราะฉะนั้นค่า x บวกแปด ค่า y ลบแปดนะคะ ได้ n prime เป็น ลบสี่บวกแปดได้สี่ ห้าลบแปดได้ลบสาม อ่ะ เราเหลือ จุด O อีกหนึ่งจุดนะคะ เป็น O prime อ่ะ หลักการก็คือทำเหมือนกันค่ะ O มีพิกัดเป็นหนึ่ง สอง จากนั้น ค่า x บวกแปด ค่า y ลบแปดนะคะ ไปค่ะ O prime ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า สองลบแปดได้ลบหก อันนี้คือพิกัดของ M prime N prime และ O prime ค่ะ อ่ะ จากนั้นเราไปดูที่การสะท้อนนะคะ การสะท้อนเป็นยังไง อ้าว การสะท้อนเป็นยังไง ตรงนี้แก้นิดนึงนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ตกสระอาไปนิดนึง อ่ะ เขาบอกจุด A จุด B จุด C เนี่ย ให้มีแกน x เป็นเส้นสะท้อน อ่ะ เราไปดูระบบพิกัดฉากก่อน แกน x คือแกนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นรูปที่มันเคยอยู่ข้างบนแกน x พอสะท้อนแล้วต้องลงมาอยู่ข้างล่างเนาะ โดยที่รูปจะมีขนาดและรูปร่างเท่าเดิมค่ะ อ่ะ ในการสะท้อนแกน x ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าค่า x ที่ได้ก็น่าจะคงเดิมเนาะ แต่ค่า y มันมีการสะท้อนจากบนลงล่าง นั้นเราก็จะได้ว่าถ้าสะท้อนแกน x ค่า x คงเดิมและค่า y เปลี่ยนเป็นตรงข้ามนั่นเอง นั้นเรามาหากันดีกว่าว่า จากจุด A B C เขาให้หาพิกัดของ A prime B prime และ C prime สะท้อนแกน x ค่า x คงเดิม ค่า y เปลี่ยนเป็นตรงข้าม เพราะฉะนั้นจาก A ค่า x คือหนึ่ง ค่า y คือสาม x คงเดิม y เปลี่ยนเป็นตรงข้าม ได้ใช่ไหมคะ ต่อไป b ค่ะ b prime x คงเดิมก็คือสี่ y เปลี่ยนเป็นตรงข้าม ลบเจ็ด และสุดท้ายค่ะ c prime x คงเดิม y เปลี่ยนเป็นตรงข้าม ง่ายๆเลยทีเดียว อ่ะ และดูจากข้อสองนะคะ ทำนองเดียวกันเลย ถ้าสะท้อนแกน y อ่ะ เราไปดูก่อน แกน y คือแกนแนวตั้งค่ะ พอสะท้อนรูปเคยอยู่ขวา สะท้อนไปซ้าย ระดับของรูปยังคงเท่าเดิมใช่ไหม ค่า y คงเดิมค่ะ แต่ค่าที่เปลี่ยนขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาก็คือค่าของ x ดังนั้นค่า y คงเดิม x เปลี่ยนเป็นตรงข้าม เราก็เลยได้พิกัดของ a prime คือ x เปลี่ยนเป็นตรงข้ามค่ะ y ยึดไว้เหมือนเดิม จาก หนึ่ง ตรงข้ามก็คือลบหนึ่ง y คงเดิมเป็น สาม b prime ค่ะ y คงเดิมก็คือ เจ็ด x เปลี่ยนเป็นลบสี่ และสุดท้ายค่ะ c prime y คงเดิม x เปลี่ยนเป็นลบแปดค่ะ ง่ายๆกันเลยทีเดียว ต่อไปเป็นการหมุนนะคะ หลักการของการหมุนก็คือเราจะแบ่งเป็นหมุน เก้าสิบ องศา กับหมุนหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราดูอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดหมุน เก้าสิบ องศา ยกตัวอย่างเช่น รูปต้นแบบอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ เวลาหมุน เก้าสิบ องศา มันก็คือจะหมุนจากจตุภาคหนึ่งไปอีกจตุภาคหนึ่ง โดยที่ขวามือบนเนี่ยเป็นจตุภาคที่หนึ่ง บนซ้ายจตุภาคที่สอง ล่างซ้ายจตุภาคที่สาม ล่างขวาจตุภาคที่สี่ค่ะ จากนั้นเรามาดูเครื่องหมายกัน ถ้าจตุภาคที่หนึ่ง ค่า x เป็นบวก ค่า y ก็เป็นบวก จตุภาคที่สอง ค่า x เป็นยังไงคะ มาซ้ายมือใช่ไหมคะ เลยเป็นลบ y อยู่ข้างบนเหมือนเดิมยังเป็นบวก จตุภาคที่สามค่ะ อยู่บริเวณนี้ ค่า x เป็นลบ y ก็ลงล่างอีก แสดงว่าเป็นลบทั้งคู่ จากนั้นจตุภาคที่สี่ ค่า x ไปทางขวา ค่า y ลงล่าง ก็เลยเป็นบวกลบค่ะ อ่ะ อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่จตุภาคที่หนึ่ง หมุน เก้าสิบ องศา ทีนี้เราก็ต้องมีการหมุนว่าทวนเข็มหรือตามเข็ม อ่ะ สมมุติว่าเรามีจุดนี้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดหมุนตามเข็มเราก็ดูนาฬิกาหมุนไปยังไง เข็มยาวอยู่เลขสิบสอง เวลาหมุนมันจะหมุนลงข้างล่างทางขวามือแบบนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าไปทิศทางตรงข้ามเราเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ถ้าหมุน เก้าสิบ องศา ถ้าเคยอยู่จตุภาคที่หนึ่ง เขาจะย้ายลงมาอยู่จตุภาคที่สามนะคะ หมุน เก้าสิบ ค่า x กับค่า y สลับกันค่ะ หมายถึงสลับตัวเลขกันนะคะ แล้วก็เครื่องหมายจะเป็นไปตามจตุภาคนั้นๆ อ่ะ เราไปดูเลยดีกว่า จุด A ลบหก ศูนย์ อ่า เราไปดู A นะคะ หมุนแล้วจะได้ A prime ใช่ไหมคะ อ่า เราใส่ A prime อ่า เราไปดูก่อน ลบหก ศูนย์ อยู่ที่ไหน ขอลบอันนี้ก่อนนะ ลบหก ศูนย์ x เป็นลบหก ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้เนาะ y เป็นศูนย์ หมุนเมื่อกี้ทวนหรือตาม หมุนทวนเข็ม กี่องศา เก้าสิบ องศา อ่า เพราะฉะนั้นจาก A ลบหก ศูนย์ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะ หมุนทวนเข็มใช่ไหมคะ ก็ต้องลงมานี่ จะกลายมาอยู่ที่นี่ จะกลายไปอยู่ที่นี่ ซึ่งค่า x เป็นศูนย์ ค่า y ลงข้างล่างก็เลยติดลบ อย่างที่บอก x และ y สลับกันค่ะ ดูแค่ตัวเลขนะคะ ก็เป็นศูนย์กับหก ทีนี้จตุภาคที่มันลงมามันก็คือ เป็นศูนย์ลบหกนั่นเอง มันอยู่ข้างล่าง อ่ะ B B prime B prime เคยอยู่ที่ลบสี่ห้า ลบสี่ห้าอยู่ไหน ลบสี่ห้าน่าจะอยู่ประมาณนี้ เพราะข้างหน้าเป็นลบ ข้างหลังเป็นบวกเนาะ อ่ะ หมุนทวนเข็ม ก็จะมาอยู่ที่จตุภาคที่สามค่ะ เป็นลบทั้งคู่ อย่าลืมนะคะ หมุน เก้าสิบ ค่า x และ y สลับกัน จาก สี่ห้า ใส่ ห้า กับ สี่ ไว้ก่อน จากนั้นเมื่อกี้จตุภาคที่สองลงมาจตุภาคที่สามเลยติดลบทั้งคู่ ต่อไป C prime ค่ะ ลบหนึ่ง สาม x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสาม ก็อยู่จตุภาคที่สองนะคะ หมุนทวนเข็มก็มาอยู่จตุภาคที่สามค่ะ ก็เป็นลบทั้งคู่นะคะ เครื่องหมาย อ่า เราก็เลยจากหนึ่ง สาม เราใส่สามกับหนึ่งไว้ก่อนนะคะลูก แล้วเราก็ใส่ลบทั้งคู่ค่ะ อันนี้ในกรณีที่หมุน เก้าสิบ องศา ต่อไปค่ะ ยังคงหมุน เก้าสิบ องศาอีกนะคะ แต่อันนี้เป็นตามเข็ม อ่า อันนี้ตามเข็ม ให้เราหาพิกัดของ M prime N prime และ P prime ค่ะ เราเขียนเลขสลับไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องหมายกัน จาก หนึ่ง สี่ เราใส่เป็น สี่ หนึ่ง ไว้ก่อน N prime จาก สาม ห้า เราใส่เป็น ห้า สาม ไว้ก่อน เดี๋ยวเครื่องหมายเราจะไปดูว่ามันจะไปอยู่ที่จตุภาคที่เท่าไหร่ P prime เจ็ด เก้า เราใส่เป็น เก้า เจ็ด ไว้ก่อน อ่ะ เรามาดูกัน M หนึ่งสี่ เป็นจตุภาคที่หนึ่งแน่นอน เพราะเป็นบวกทั้งคู่ ทั้งหมดเป็นบวกหมดเลยนะ อ่า จากนั้นค่ะ หมุนตามเข็ม จตุภาคที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหมุนตามเข็ม จะไปอยู่จตุภาคที่สี่ ซึ่งค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นลบ เมื่อกี้เราใส่เลขไว้แล้วใช่ไหมคะ เราไปใส่เครื่องหมายค่ะ ข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังเป็นลบ อ่ะ ข้างหน้าบวก ข้างหลังลบ หน้าบวกหลังลบ หน้าบวกหลังลบ จบค่ะ ง่ายๆเท่านี้เอง อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในกรณีที่หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ บ้าง ถ้าหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวเลขตรงนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเครื่องหมายอย่างเดียว เพราะฉะนั้น A A เคยเป็น หกศูนย์ ก็เป็น หกศูนย์ เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเครื่องหมายนะ B prime จาก สี่ห้า อันนี้ครูจูนจะไม่พูดถึงเครื่องหมายนะ ใส่เป็นตัวเลขไปก่อนนะ แล้วก็ C prime นะ ก็เป็น หนึ่ง และ สาม นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน A ลบหกศูนย์ ลบหกศูนย์ อยู่นี่ ใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ว่าจะทวนหรือตาม มันจะไปตกที่จตุภาคตรงข้าม แต่ดูนะคะ จากลบหก พอหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ มันมาตกที่ x เป็น หก นะจ๊ะ ก็คือ x เป็นบวกนะ เพราะฉะนั้น a ก็เลยเป็น หกศูนย์ เนี่ย อันนี้ถูกแหละ ต่อไปมาดู b กัน b จากลบสี่ห้า อ่ะ จากลบสี่ห้า ลบสี่ห้า อยู่จตุภาคที่สองเนาะ ข้างหน้าเป็นบวก ข้างหน้าเป็นลบนะ ข้างหลังเป็นบวก เพราะนั้นถ้าจะหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ว่าทวนหรือตาม มันจะไปอยู่จตุภาคตรงข้าม เครื่องหมายจะสลับเป็นบวกกับลบค่ะ แต่ตัวเลขตามลำดับเดิม อ้าว ข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังติดลบ ต่อไป C เหมือนกันค่ะ จากตรงนี้ลบหนึ่ง สาม ค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นบวก หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ โป๊ะ มาอยู่ที่จตุภาคที่สี่ เครื่องหมายจะเป็นบวก ลบ อ้าว ข้างหน้าเป็นบวกอยู่แล้ว ข้างหลังติดลบ ง่ายๆเท่านี้เอง อ่ะ ไปดูที่ สามจุดสี่ กัน ยังคงเป็นหมุนรอบจุดกำเนิดตามเข็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศายังไงนะ ตัวเลขยังคงเหมือนเดิม จาก หนึ่งสี่ ก็เป็น หนึ่งสี่ โดยที่เครื่องหมายเดี๋ยวค่อยใส่ n prime ล่ะ จาก สามห้า ก็ใส่ สามห้า ไว้ และ p prime เจ็ด เก้า ก็ใส่ เจ็ด เก้า ไว้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเครื่องหมายค่ะ หนึ่ง สี่ สาม ห้า เจ็ด เก้า บวกหมดเลย แสดงว่าเป็นจตุภาคที่หนึ่งนะคะ พอหมุนไปแล้วจะไปอยู่จตุภาคที่เท่าไหร่ จตุภาคที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ หมุนไปปุ๊บจะไปอยู่จตุภาคที่สาม ซึ่งเครื่องหมายของจตุภาคที่สามคือค่า x เป็นลบ ค่า y ก็เป็นลบ เพราะฉะนั้นเราใส่ x ลบ y ลบให้หมดเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะ สวัสดีค่ะ